สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดาริกา ชุมพล รหัส หกหนึ่งสามหกหนึ่งห้าแปดสอง Increment และ Decrement Operator เป็นคำสั่งเพิ่มค่าและคำสั่งลดค่าของตัวแปรอีกหนึ่ง ซึ่งตัวแปรนั้นจะต้องมีค่ามาก่อนแล้วค่ะ อันนี้คือรูปแบบของตัวแปรนะคะ ชื่อชื่อของ C บวกบวกบวก จึงสื่อความหมายของการ increment มาจาก C Programming หรืออาจหมายถึง C บวกบวกบวกสามารถจะทำได้เทียบกับ C และมากกว่า C นั่นเอง Prefix and Postfix Increment slash Decrement นะคะ เมื่อใช้คำสั่งนี้โดดๆ บวกบวก m และ m บวกบวกต่างก็มีความหมายเหมือนกับ m เท่ากับ m บวกหนึ่ง ลบลบ n และ n ลบลบต่างก็มีความหมายเหมือนกับ n เท่ากับ n ลบหนึ่งค่ะ เมื่อใช้คำสั่งนี้รวมกับคำสั่งอื่นนะคะ n เท่ากับ m บวกบวกบวกมีความหมายเหมือนกับ n เท่ากับ m หรือ m เท่ากับ m บวกหนึ่ง หรืออีกอย่างหนึ่งคือ n เท่ากับบวกบวก m มีความหมายเหมือนกับ m เท่ากับ m บวกหนึ่งหรือ n เท่ากับ m นะคะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ คำสั่ง compound assignment นะคะ เนื่องจาก m เท่ากับ m บวกหนึ่ง เราสามารถใช้ m บวกบวกบวกได้ค่ะ นี่คือตัวอย่างค่ะ อันนี้คือตัวอย่างคำสั่ง compound assignment นะคะ อันนี้คือตัวอย่าง โปรแกรมโครงสร้างค่ะ Sequential ทำคำสั่งตามลำดับจากบนลงล่าง Selection ทางเลือกตามเงื่อนไขที่กำหนด Repetition ทำซ้ำหรือวนรอบค่ะ คำสั่งทางเลือก If statement รูปแบบ if เงื่อนไข ปีกกาชุดคำสั่ง แล้วก็ปีกกาปิดค่ะ ชุดคำสั่งอาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลายคำสั่งก็ได้ ถ้าเป็นหลายคำสั่งต้องอยู่ในปีกกาค่ะ ชุดคำสั่งจะถูกกระทำก็ต่อเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จจะข้ามเป็นคำสั่งค่ะ คำสั่งทางเลือกสองทาง ชุดคำสั่งอาจเป็นคำสั่งเดียวหรือหลายคำสั่งหรือคำสั่งว่างก็ได้ค่ะ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ให้ทำชุดคำสั่งที่หนึ่ง แต่ถ้าเป็นเท็จให้ทำคำสั่งชุดที่สองค่ะ ไม่ต้องใส่ปีกกานะคะ เฉพาะกรณีเมื่อมีคำสั่งเดี่ยวค่ะ โปรแกรมนี้ compile error เพราะเหตุใด เกิด compile error เพราะจะตีความ if clause เป็นคำสั่งเดียว ทำให้ else ไม่มี if นำ เงื่อนไขนี้ใช้แทนกันได้ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ ข้อผิดพลาดที่ควรระวังนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ควรระวัง ข้อผิดพลาดที่ควรระวังนะคะ จะเป็นตัวอย่างแบบที่โชว์ให้ดูค่ะ ศูนย์หมายถึงเท็จ หนึ่งไม่ใช่ศูนย์หมายถึงจริง เท็จหมายถึงศูนย์ จริงหมายถึงหนึ่งค่ะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะ เงื่อนไขที่เกี่ยวกับตัวแปรนะคะ เพียงหนึ่งตัวค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ อัตราค่าปรับเมื่อขับรถเร็วเกินพิกัด ถ้าขับรถด้วยความเร็วระหว่าง หนึ่งร้อยหนึ่ง และ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับ ห้าร้อย บาท ถ้าขับด้วยความเร็วระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปรับเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าขับรถด้วยความเร็วเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลต่อชั่วโมง ปรับเป็น หนึ่งพัน บาทค่ะ นี่คือตารางนะคะ อันนี้ตัวอย่างโปรแกรมค่ะ ขอจบการนำเสนอเท่าเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ